มือดิฉันเจ็บนะคะคุณ มือดิฉันเจ็บค่ะ
ควันพุ่ง
ไหลกว่าบ้านนี้โอเคได้ได้ได้
มันหาไม่เจอจริง
ได้ได้ ชามคุณเก็บค่ะชามดิฉันค่ะนี่มันต้องอย่างนี้นี่ค่ะถ้ากินนาเป็ด
เฮ้ยพี่หาตะเกียบไม่เจอ
นั่นไงจบ
เจอแล้ว อีหมูก้อน <laughs> จะกระจายเป็นยังไงดีอะ
นี่ไงคะกำลังทำค่ะกำลังโจ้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 อยู่ค่ะ โจ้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 
นี่ลองซดน้ำดูดิแม่งโคตรหอมเลยอะ ถ้าไม่เผ็ดเนี่ย จะหั่นพริกเพิ่มให้ ลองชิมน้ำก่อนให้ชิมน้ำก่อน
อืมอืมหอมมาก
หอมมาก นี่นี่ไม่ได้ใส่ต้นหอมเลยนะ
อืม
อืม
ไอ้ที่หอมไม่หอมหอม
หอมน้ำซุป
หอมอะไรแห้งๆอ่ะ
ไอปลาปลาแห้งปลาโอ
อืม
อืม
อืมอร่อย
บัวอะไรจ้า
ร้อนจ้า
นี่เต็นท์พี่เปิ้ลนะคะ ทรง วันไทกิสเหมือนกันแต่ว่า ของพี่เปิ้ลก็จะกางได้ ใช้เสาเยอะแล้วก็รูปทรงจะ ต่างกันแล้วแต่เรา เดี๋ยวเชิญเดินชมบรรยากาศนะคะ วันนี้หมอกเต็ม
ฝรั่ง เทียม นี่ อะไรอีก
ร่วง
อะไรนะ
เก้าอี้ล้ม
เอาแอปเปิลไปไว้ไหนวะเนี่ย รอก่อนเด้อของบ้านคอย
ที่พูดมามีแต่กินกินแล้วก็เล่น ตอนนี้นะคะสภาพความเป็นอยู่ในการ ลุยฝนของพวกเรานะคะ ยังอุตส่าห์ ได้เก็บภาพฝนส่งงานสต็อกด้วยค่ะ เก็บทุกเม็ดจริงๆพี่เรา สภาพ เต็นท์ รู้ไม่ไล่อะ เละอะ มอมแมมแล้วหนึ่ง
<laughs> บอกมันน้ำหนึ่ง
พี่เปิ้ล มอมแมมแล้วหนึ่ง
<laughs> ไม่ไหว
ทั้งลุยฝนทั้งแบบ แล้วก็สัมภาระที่เราเอามานะคะ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าชิบหายไปข้างหนึ่ง หลายสัญชาติมากไทยเกาหลี อเมริกา อังกฤษเขมรลาว เฮ้ยพี่อย่าชนหนูเองนะพี่น้ำมันมาแล้วนะ เมนูแรกนะทำเลี้ยงทั้งหมู่บ้านไปแล้วทีนี้ก็จะกินกันสองคนแล้วนะคะ อ่ะลุยจ้า กินจานเดียวกันไปเลยพี่
อืม ชิมได้ ขอชิมอันนี้ก่อนนะคะ พริกหวานค่ะพริกหวาน
อืม
โอ้ย
ให้กี่ดาวคะ เต็มสิบ
ให้แปดได้ไหม
จืด
จืด
I wanna be, be that.
My nails are chipped, my ends are split. I flex my fancy bag, but we all know it's counterfeit. These jeans are thrift, my radish. I like my wine cheap, 'cause we all know it does the trick. Truth is, I'm broke, no lie. Truth is, I'm lost but fine. Truth is, I'm a mess, just trying to get by. But, but, I still got fight. But, but, I still got bite. It's about to be my time, I'm working on it. 'Cause I want moves like whoa, hella style, confidence. I want swag like hey, slaying in every way. Mm-mm, I'm working all day, all night, don't need no help, I'ma be just fine. I'm all about that grind, 'cause I wanna be that chick. I wanna be, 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 be that chick. Truth is, I'm broke, no lie. Truth is, I'm lost but fine. Truth is, I'm a mess, just trying to get by. But, but, I still got fight. But, but, I still got bite. It's about to be my time. I'm gonna be that chick. Walking the streets like a model, leading the way and they follow. I'm turning it up, burn it up like a sauna, and I'm gonna be who I wanna. Breaking the bed like I'm Chris.
เออมันก็ต้องสูงแหละ โอเค เออออกแล้ว นี้เก็บ ตะเกียบค่อยอยู่ไซน้อง
วันนี้เมนูของเรานะคะ เป็นสัญชาติเกาหลี เวลาทานนะคะ ก็คือ เราจะเอา หมู ที่เราเพิ่งย่าง ใส่ลงไปในผักแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะห่อห่อ นี่นะคะ โหคำใหญ่มาก
คุณหันหน้ามาหน่อยค่ะคุณ